สวัสดีจ้าช่องครัวน้องเนยนี่น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้าเป็น ตำยังน้อแม่มื้อนี้มาเฮ็ดจะเบิ่ง
ตำบักยม
โอ้ยยุ่มมาก่อนแล้ว ตำบักยมจ้ามื้อนี้ส้มๆกันเลย ไปซื้อแม่ว่าขอมานี่
ขอ <laughs> มันจะโลนล่ะจ้ะมันสุกคักคัก
เพิ่นบ่กินเนาะมีแม่ยายแม่เพิ่นบ่กินเลยเพิ่นว่าเอาไปแม่อีหลาไปดองแม่ว่าซั่น
อืม
เลยมาส่ำนี้จ้ามันสุกเลยมีดให้กินเลยเนาะ
ส้มแซ่บๆเลย
อันนี้แม่มือดึงเอามามีแม่
จ้า
ต่อยกับต่อยเล็กน้อยจ้าว่ามันสุกมันเลยตก
เลย มันสุกคักไหมจ้ะมันบ่สุกแฮง
มันเลยบ่งามเนาะมีดแม่บางลูกก็บ่งามจ้ะมันตกลงมาถึกพื้น แต่ว่างละล่างแล้วมามีดนี่
จ้าล้างเรียบร้อย สองน้ำแล้ว
เอาสิมาตำบักพริกกระจ้ามื้อนี้เป็นพริกแห้ง
เผ็ดเลย
พริกสดแบบแม่ว่างไหน
นี่อยู่จ้าจ้าอยากใส่พริกแห้งเบิ่งบรรยากาศจ้ามื้อนี้ฝนตก
บรรยากาศบ่มีโอ้ฟังเฮา
เอาหมาขึ้นไปหนทางมาที่นี่
จืนจักหน่อยจ้ะพุ่นน่ะมีแม่จืนไหม
คุณเบิ่งหนทางคุณเบิ่งหมา
ฝนมันตกเนาะ
ออกหนทางมา
รอมีตำบักพริกขาก็สิ เบิ่งบรรยากาศจักหน่อยก่อนเนาะแม่เฮา เอ้าว่าสิไทยไกล ขึ้นไล่ไปแท้ นี่ไม่เฮ็ดโอ้ ฝนตกจ้าเฮ็ดหยังบ่ได้มามื้อนี้ของก็บ่ได้ขายจ้ามื้อนี้ฝนตก
หมาก็ยังอันออกถนนถึงว่าแบบ
มาเล่นเต็มที่จ้าฝนตกนี่
ทำเลยพูดจะกิน
มาจ้ามาเข้า เมนูกันต่อโอ้บ่ไปไกลมีเฮ็ด
กินอันกับแจ่วก็แซ่บแซ่บเลยจ้ะ
มันบ่ได้สมคักเนาะมีเฮ็ดเนาะมันสุกล่ะ
แม่นมันสุก
มื้อก็จืนจืนจ้าเฮ็ดหยังก็เปียกเบิดเนาะมีเฮ็ด
ไม่กินหลายหน่วยล่ะ
บ่ได้เขาหยังมาซื้อกินบ่มีแม่มาซื้อเฮ็ดกินก็บ่มีจ้าไปเขาบ่ไปบ่มีเนาะมีเฮ็ดเข้าไปบ่ได้ฝนมันตกมันรินเบิดมื้อมื้อนี้ ก็เลยมีบักยมแต่ว่านี่จ้ะยายเพิ่นเอามาให้เฮาไปต่อยเอาบ่มีแม่
จ้า
ยายเพิ่นเอาให้อะจ้า ให้ส้มห่อหนึ่งบ่แม่
<laughs> โอ้เอาไว้เนาะ
จ้าเพิ่นว่าเพิ่นบ่คิดเงินดอกว่าซั่นแม่ให้กินก็เอาเลยเพิ่นว่ายายบ่กิน
แซ่บ
ก็เลยมาเฮ็ดคลิปมื้อนี้ล่ะจ้าวานก็รินจ้าบ่ได้รินเบิดมื้อจั่งซี้เนาะมีด
อืม
มารินช่วงแลงจ้าวานนี่ มื้อนี้ตกเบิดมื้อเต็มเฮ็ด
จ้า บ่เป็นตาเศร้าเลย
มื้ออื่นเดี๋ยวมีแม่คาดการณ์ว่า
บ่แน่
<laughs> บ่แน่ติแม่เฮ็ด
อืม ครับ
มันคือหลงฤดูมาแล้วคือแม่เฮ็ดมันคือหนาวสิร้อน จ้าโอ้กำลังสิได้มีดแม่น้ำกำลังสิออกมีดแม่
โป่งเลย ระวังนะลูก
น้ำบักยมเฮากำลังสิออกแล้วมีด
สดกิน สดกินแล้วก็ไปสีกตองไว้จ้าเซ็ตตองไว้
เอาน่ะตำมาซะเลย
เนาะ
จ้าเดี๋ยวนี้หน่อยนึงหลังนี่เก็บนี่ออกให้ก่อนอันใดแบบ มันเขาเอิ้นว่ามันเน่ามันเสียแล้วเนาะเขาเอิ้น
มันแข็งค่ะ
นี่ไหม มันแห้งค้างนี่คือเก็บออกจ้า
เพราะว่าลูกไอ้ทั้งมันสิแหลกกับซุมนี่
บ่
เออมันเป็นน้ำนะมันตำยาก
ว่าสิว่ามันเหลือหน่อยโพดว่างี้แม่เอาจักหน่อยโลด
บ่แล้วกินใส่แจ่วได้อยู่เดะ เพราะมันสิบ่แหลกแม่ลูก
โอ้ย้านบ่แลกเอาก็อย่าดอก
เป็นน้ำแม่น
ลงไปแล้ว
<laughs> มันตำบ่พร้อมกันแล้วมันบ่แหลก
จ้ะ
เป็นน้ำ
ลงไปแล้วจ้าผู้ใดก็ถือโบนัสแล้วจ้าแข็งโป๊ก <laughs> จ้า
ระวังถูกตาเด้อลูกนะ
ง่ายๆแต่ว่าแซ่บคือเก่าล่ะจ้ามื้อนี้เมนูแซ่บๆ
ยั่วน้ำลายไหล
อือฮึ บ่ได้ใช้ไฟบ่ได้ใช้ฟืนแม่เที่ยนี้ เพราะว่าฟืนหายากเนาะมันเปียกเนาะ สิหาถ่านมาขายโอ้มีแล้วมีแล้ว
<laughs> มิดยังทานสองสอบ
ขายดีบ่แม่ถ่าน
ก็มื้อละสอบสองสอบล่ะจ้ะ
มันฝนตกซื่อก็เอาไปดังไฟเนาะแม่เย็ด
แม่น
จั่งดังง่ายดังถ่านจ้า
แต่ฝนบ่ตกเขาเจ้าก็หาฟืนเนาะ
แม่น หนาวเขาก็เอาฟืน มื้อใดหน้าฝนเนี่ยมีแม่คานถ่านนี่ขายดี
ขายดี
ถ้าแบบเราสิมาเอาน้ำปลาแดกปลาร้าแล้วจ้ะใส่ลงไปนัวๆปู๊ย
เที่ยอยากจ้ำเนาะเนยเนาะ
ตอนแหม
เที่ยอันเรากินบ่เผ็ดเราอยากจ้ำ
จ้า อันนี้ใส่หลายจะน้ำปลาแดกนัวๆเราบ่เค็มแต่ว่านัว เขาเอิ้นได้ล่ะมีแม่ <laughs> บ่เค็มแต่ว่านัว
<laughs> ใส่เกียร์ไปแหน่แล้วย้านมันเค็ม
ต่อไปก็ใส่น้ำปลาจ้าต่อด้วยน้ำตาล ถ้าซ้อนแม่มิด
บ่ใส่หลายดอก
เดี๋ยวมันสิหวานโพดติพอใส่ตัดรส
จ้า <laughs> พอ
ต่อไปก็ใส่ผงชูรสจ้าง่ายๆแต่ว่าแซ่บมื้อนี้
บ่ใส่หลายดอก
บ่หลายแต่มีมันโลซื่อๆ
<laughs>
อืม
เป็นคลิปง่ายๆกินสบายๆมื้อนี้
จ้าแซ่บๆนำกันนั่นล่ะติแม่
แม่น
เอาแม่เทใส่จานเลยเอาบัดนี้ชิมถอกใส่จาน
เดี๋ยวแม่ซิมก่อน
นัวแม่พอดีคักแล้วบ่ เพิ่มหยังบ่
จางจักหน่อยลูก
เนยว่าเยอะเนยว่าแล้วปลาแดกเราน่ะ
เพิ่มได้จ้า <laughs>
นัวจ้ะแต่บ่เค็ม
อืม มันนัวอีก
อืม ตำบักหุ่งนี่ปกติใส่อั่นทัพพีเดียวก็เค็มเนาะมีดหนึ่งสองทัพพียังบ่รู้สึกว่าเค็มอยู่นัวอยู่
แม่น
แต่รสชาติเราก็เพิ่มไปอีก ถอกใส่จานเราเลยบัดนี้ อืม กินได้แล้วค่ะมื้อนี้ก็จืดหมดซุหม้องให้แม่
ตำบักยม ตำบักยมสามรส <laughs> เผ็ดเปรี้ยวหวาน
จ้า
แซ่บอีหลี
กินเมนูจั่งซี้ล่ะมีบ่เปลืองบักนาวแม่
<laughs>
<laughs> จะบ่ได้ใส่บักนาว
ก็สินั่งกินนี่เลยล่ะจ้า
จืดๆเนาะแม่เฮ็ด
มื้อนี้แม่น
บ่ได้กลัวแต่มีเฮ็ดมันจืดเนาะ
แม่น
พู้นน่ะแต่ในไทยยังโปกเปกโปกเปกอยู่ จ้าแล้วไปก็ไปกินกันเลยจ้าแซ่บๆนำกันเลยเนาะแม่เฮ็ดมีผักบ่แม่อันนี้
ตกหมดมื้อเลยมื้อนี้ จ้า บ่ได้กินกับผักเด้อลูกอันนี้
ซดน้ำกินแล้วเนาะ
แม่น
จ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ามาจ้ากินกันจ้าบัดนี้ แซ่บๆยามบ่าย
สีสัน
เมียงบ่มื้อนี้
ตำบักยมสามรส
ซ้อนหลาคือหนักกว่าหมู่อยู่เนาะบัดทีนี้ มา
อื่นเลยในมัน
เผ็ดมาก่อนเลยมี เปรี้ยวตามมากับหวานที่หลังจ้ะ
สามรสกันยังวะ
บ่จิสิเปรี้ยวมาก่อนเนาะเพราะมันเป็นตำมันนี่เพราะว่าเขาเผ็ดมาก่อน
แต่แซ่บบ่ อยากฟังเสียง
หวานหวานแม่
ก็อยู่ครับ
หวานตาจ้ะเนี่ย ทรงซิกก็จะตาดิ
ขนาดว่าผสมคักเนาะ
อืม
ผสมมันได้ก็สมอยู่จ้ะ แต่มันผสมแห้งซื่อ
โอ้ สวงตอนนี้ไม่ยึด
เดี๋ยวเห็นปลาแดกสีกเลยจ้ะ โอ้แต่แซ่บคักอยู่นัวคัก
ข้างในแปลกใจจากมือนี่ปกติกินยำกับสิว่าไปน้ำกินน้ำสิสมัครนะ แม่มือนี่ปกติเลยนี่
สีกสิกินเลย
อืม ในแข็ง
อุ่นท้อง
ใช่ไหมปลาแดกบ่ เนื้อนี่กินแมงก็มี
อุ่นท้องแล้วก็กินต่อ
กินบ่ฟังโอ้บ่ได้ <laughs> เดี๋ยวท้องเสีย <laughs> บ่เศร้าอีกตัวนี้มี
ฝนตกตลอดเลย
เอิ้นฝนในแม่
มันตกน้ำดอกงิ้วดอกม่วงอะจ้าแต่ว่ามันงิ้วเป็นหมากละ <laughs> เป็นหมากใหญ่ละ ฝนมาหลาโพด
บ่ตรงตามฤดูจักเที่ยได้มีเย็ดแม่ ปีเมื่อกี้เห็นสงกรานต์หนาวไหมไม่เย็ด มื้อนี้หน้าหนาวอั่นฝนตก
มันเอาไปอีกเลย
อืม
โอ้เจ็บแขวเลย กินทีละหน่วยจิ้มน้ำพริกมันก็บ่สมอะไรเนาะ เอามารวมกันละสมอยู่
ก็มีแม่รอคนไปเฮ็ดงานมาแล้วมีแม่เย็ดแม่เฮ็ดหยังก็บ่ได้เนาะแม่เย็ดฝนในลิ้นจังซี้
เป็นหวัดเนาะ
อืม
โอ้แม่อยู่แล้ว
บ่แห้งคักจ้ะเป็นลิ้นแบบสิหยุดก็บ่หยุดสิเซาก็บ่เซาเนาะ
โอ้เปียกย้อนอยู่จ้าเปียกย้อนอยู่
เปียกย้อนอีหลี ก็เลยว่างรอให้คนไปเฮ็ดงานบ่ได้ไปเฮ็ดงานแม่เย็ดอยู่แต่เรือนน่ะนะ พ่อค้าบ่ค้าเลยขายไปได้เนี่ยเห็นบ่
อ้าวเป็นรถใหญ่ขายที่เรา
ถ้าเร่งสิได้แม่
นะ ก็ค่อยๆไป
เพราะว่าตลาดเดี๋ยวมีแม่แต่คือเก่าที่มีแต่ว่าก็สิน้อยลงเนาะ
นะ
คนก็สิบ่ค่อยลงจ้ะ
ไปยากเนาะ
ทางลูกค้าก็สิมาซื้อบ่ล่ะแม่ฝนตกสิบ่ล่ะ คันบ่ไกลอีหลี ก็ย่างมาโลด
เดี๋ยวแม่เอาส้มไปหาขาย
จั่งซี้บ่
<laughs> ฝนเซา
<laughs>
จำปลาแดกแซ่บแล้ว
โอ้
แม่บ่ไหวแล้ว แซ่บอยู่ เผ็ด เปรี้ยว
มาเขามาหา
หวาน
ไม่ขออย่าหามันมุนจักหน่อย
จำปลาแดกเลยแม่
เอาสุดท้ายบ่
มันเป็นน้ำมาตำลงแม่
เพราะว่าจำน้ำในผู้เฒ่า
ใส่ตอนเดียว
เฒ่าอยู่บ่แม่เฮ็ดเฒ่าอยู่บ่แม่น่ะ
ยังอยู่
ผู้เฒ่าเขาจำน้ำได้ติแม่เอากินตอนก็ได้ติแม่
40ไปปลายๆแล้วติ
จ้า40ยังสวยบ่แม่
มันไปแดกไว้บ่ได้เลยเด่น มันใส่แก่คือว่า ของรับบ่ได้นะลูก
จ้า โอ้เสียแขวดีเนาะ
มันไปแดก นั่งน่าแซ่บจัง
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็บ่สมควรละจ้าคันมักคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจทางช่องครัวเนยจ้าโอ้แม่ กินน้ำส้มไม่เคยเล่นสิแม่เว้าคล่องไหม
ซื่นพร้อมจ้า
บ่ติดบ่ขัดพร้อม แซ่บซัดเลยมื้อนี้ <coughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเนาะมีเนาะกดแชร์กันจ้าเป็นกำลังใจกันเนาะมี
ขอสุดท้าย กินก่อนแม่บ่ยอมเด้
<laughs> โอ้คืองามแต่ว่าที่นี่มีบ่แม่นผู้เฒ่าเด้เนาะขอตัวบ่แม่นผู้เฒ่าแล้ว เจอคลิปหน้าจ้าไว้ใจบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย